And the grass is always greener on the other side. Maybe you should come take a trip sometime. Oh, you seem keener when they turn to night.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปั๊กอีกครั้งหนึ่งในช่อง Pookpuk Diary นะคะ คลิปนี้นะคะปั๊กจะมาแต่งหน้าในลุคออกงานแบบหวานๆและก็ฉ่ำๆแต่งตามกันง่ายๆเลยค่ะ งั้นเราเข้าไปชมกันเลยนะคะ ปั๊กทาบำรุงผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปั๊กก็จะใช้ตัวนี้ค่ะเป็นไพรเมอร์ เพื่อให้เมคอัพของเราอยู่ได้นานนะคะ แล้วก็ให้รูขุมขนของเรากระชับขึ้น ถัดไปนะคะปั๊กก็จะใช้รองพื้นนะคะ ก็ใช้ของ NARS นะคะ แล้วก็ใช้พัฟนะคะ ช่วยในการเกลี่ย ลงพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะปั๊กก็จะใช้ลิปสติกค่ะ เราจะเอาลิปสติกนะคะ เอามาทาที่แก้มค่ะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำช่วยในการเกลี่ย blend นะคะ ทาที่หน้าแก้มของเรานะ ปั๊กลืมทาใต้ตานะคะ ปั๊กใช้คอนซีลเลอร์สีสว่างนะคะ เอามาทาที่ใต้ตาเพื่อกลบใต้ตาคล้ำของเรา แล้วก็บริเวณ T-zone ของใบหน้านะคะ สีตานะคะปั๊กก็จะใช้ลิปสติกสีเดิมที่เราทาแก้มนี่แหละ เอามาแตะที่เปลือกตา แล้วก็ใช้นิ้วเราเกลี่ยๆนะคะ ลงประเภทครีมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะปั๊กจะลง ประเภทฝุ่นนะคะ แป้งนะคะ อัดแข็งผสมรองพื้น เราจะใช้แบบแตะบางๆนะคะ กดไปที่บริเวณทั่วใบหน้า แล้วก็ลงที่คอด้วย ต่อไปนะคะปั๊กจะเชดดิ้งกรอบหน้าค่ะ บริเวณ ตรงนี้ลงมานะคะ เพื่อให้หน้าเราดูมีมิตินะ แล้วก็บริเวณกราม ลงมา และต่อไปนะคะปั๊กก็จะแต่งเปลือกตานะคะ ด้วยพาเลตของ T Concept Eye ค่ะ ปั๊กจะคัดเบ้าด้วยสีน้ำตาลสีนี้ก่อนนะคะ ทาบริเวณกรอบตาค่ะ แล้วก็ทาตาล่างด้วยนะ เชื่อมต่อกันระหว่างตาบนและตาล่าง ต่อมานะคะปั๊กจะเขียนดินสออินไลเนอร์นะคะ ด้วย Cosluxe ต่อไปนะคะปั๊กจะเขียนขอบตาด้านบนนะคะ ให้ชิดโคนขนตาเลยนะคะ ด้วย T Concept Eye จะเป็นดินสอสีน้ำตาลสีแบบนี้ ทาให้ชิดโคนขนตาบนนะคะ ใช้ด้านที่เป็นด้าน ฟองน้ำอีกด้านหนึ่งของดินสอนะคะ ในการช่วยเกลี่ย ให้มันไม่เป็นเส้นจนเกินไปอะค่ะ ให้มันฟุ้งๆ ขั้นตอนถัดไปนะคะปั๊กก็จะติดขนตานะคะ แล้วปั๊กนะคะจะใช้อินไลเนอร์นะคะ ที่เราทาอินไลเนอร์เมื่อกี้ ทาอินไลเนอร์อีกครั้งนะคะ อินไลเนอร์เสร็จแล้วนะคะปั๊กก็จะใช้ สี ทาที่หัวตาของเรานะ แล้วก็ทาใต้ตา ทาแค่ครึ่งเดียวของใต้ตานี้นะคะ ถัดไปนะคะ ปั๊กก็จะ ปัดมาสคาร่า ทั้งตาบนและตาล่างของเราเลยนะ ปัดมาสคาร่าแล้วก็ดัดขนตาค่ะ เพื่อให้ขนตาจริงกับขนตาปลอมของเรานะคะ แนบติดกันดูเป็นธรรมชาติ ก่อนเขียนคิ้วนะคะ เราจะใช้แปรงนะคะ ปัดฝุ่นที่เกาะที่คิ้วเราออกก่อนนะคะ ปักจะเขียนคิ้วตามแนวคิ้วของปักเลยนะคะ ไล่ระดับสีจากหางคิ้วที่เข้ม แล้วก็ไล่ระดับสีมาที่หัวคิ้วให้อ่อน คิ้วนะคะ ส่วนที่เลอะที่เกินออกมานะคะ ปักก็จะใช้คอนซีลเลอร์ของ NARS นะคะ ใช้แปรง แล้วก็ เก็บรายละเอียดที่คิ้วออกค่ะ แล้วก็จะใช้แว็กเจลค่ะ ปัดคิ้วให้ตั้งขึ้น มาสคาร่าค่ะ ปัดคิ้วใช้สีน้ำตาลนะคะ จะ shading กรอบหน้านะคะ ก็จะใช้ดินสอตัวที่เป็นเหมือนดินสอเขียนคิ้วนี่แหละ เอามา ขีดที่สันจมูกเราอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ กระจับปาก แล้วก็ ใต้ปาก แล้วใช้นิ้วเรานี่แหละค่ะ เบลนสี ให้เชื่อมระหว่างหัวคิ้วลงมา ลากลงมา ปั๊กก็จะใช้พัฟตัวเดิมนะคะ ที่เราทาคอนซีลเลอร์ กดที่บริเวณจมูก แล้วถัดไปนะคะ ปั๊กจะทำไฮไลท์หน้านะคะ ปั๊กจะปัดบริเวณ หว่างคิ้ว ตรงสันจมูกหว่างคิ้วนะคะ นิดนึง แล้วก็ปลายจมูกค่ะ แค่ปลายจมูกพอนะ แล้วก็กระจับปาก จากนั้นนะคะ ปั๊กจะเปลี่ยนแปรงค่ะ ปัดที่บริเวณหน้าผาก ปั๊กจะปัดขึ้นแบบนี้นะ แล้วก็คางนิดนึง แล้วก็โหนกแก้มค่ะ ตีแก้มนะคะ ปั๊กจะใช้ ตัวนี้นะคะ ที่เป็นพาเลตของ T Concept Eye สีส้มตัวนี้ ทาเบาๆบริเวณหน้าแก้มนะคะ ก่อนทาลิปสติกนะคะ ปักจะใช้ดินสอไพรเมอร์ของ NYX นะ เพื่อให้ลิปสติกของเราติดทน ปักจะใช้คอนซีลเลอร์ของ NARS เนี่ยแหละค่ะ ทากบไปให้ทั่วบริเวณปากเราเลย กบสีปาก จะใช้ลิปสีส้มสีนี้นะคะ ทาบริเวณกลาง ทาบริเวณในปาก แล้วก็ใช้นิ้วนะคะเบลนสี ค่อยๆเบลนสีออกมานะ จะใช้ลิปสติกตัวนี้นะคะ ที่ปักเอามาทาแก้มแล้วก็มาทาตา ทาทับอีกรอบหนึ่ง เราจะใช้ลิปสติกของ MAC นะคะ ใช้สีนี้นะคะ สีมันจะออกสีนูดนูด ทาให้ทั่วปาก เลย เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ปักจะใช้แป้งอัดแข็งนะคะของ Hourglass นะคะ แป้งนี้นะคะมันจะเป็นเหมือน shimmer เล็กๆ ประกายเล็กๆนะคะ ปักจะวน แล้วก็ปัดบริเวณ แก้มหน้าแก้มสองข้าง หน้าผาก บริเวณทีโซน ปัดกระจายออกไปอย่างนี้ เพื่อให้หน้าเราดูสว่างขึ้น ปัดคอด้วยก็ได้ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน แล้วหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ